ต้องบอกว่าแข้งแดงแสงโสมเออไม่ใช่แข้งแดงโสมต้องแบบชอกช้ำและกำใจที่ พ่ายแพ้ต่อฟุตบอลเอเชียน
เขาตีกันเองเขาตีกันเองจ้าลูกหลานแดงโสมเขาตีกันเอง
ให้ อีดาอินที่เป็นตัวต้นปัญหา เรียกว่าตัวต้นปัญหาแหละอีดาอินเนี่ยจะรีบกินข้าวเขาเบอร์สิบแปดนะอีดาอินเนี่ยเขาเบอร์สิบแปดเขาอายุยี่สิบสองสำหรับโอป้า Son Heung-min อ่ะอายุสามสิบสองแล้วโอป้า Son Heung-min อ่ะเป็นกัปตันทีมนะกินข้าวเสร็จให้อยู่เนี่ยในชั่วโมงกินข้าวเราควรจะปรึกษาหารือพูดคุยกันเรื่องนู่นนี่นั่นมีอะไรที่แบบไม่เข้าใจกันมีอะไรที่ปรับเพราะว่าวันรุ่งขึ้นอ่ะเขาต้องลงดวลแข่งกับทีมจอร์แดนทีมจอร์แดนเพราะเพื่อจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ
ตึง
และเขาก็ไม่ผ่านนะจ๊ะเพราะว่าเขาแพ้จอร์แดนศูนย์ประตูต่อสองศูนย์ประตูต่อสอง นั่นแหละวันนั้นก่อนที่จะแข่งที่จะเจอทีมชาติจอร์แดนอ่ะอีดาอินอ่ะจะรีบไปตีปิงปองมึงจะไปตีปิงปองอะไรวะพรุ่งนี้จะแข่งกับฟุตบอลแข่งฟุตบอลแล้วมึงจะตีปิงปองอยู่มึงก็ไปไปตีที่บ้านไหมว่าเริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฟุตบอลเกาหลีใต้อะประกาศให้ฉลามขาว
โอ้โห
Jürgen คลิปมันเนี่ยคุมทีมชาติเกาหลีใต้แทนเปาโลเบนโตนะกุนซือชาวโปรตุเกสด้วยสัญญาสามปีวางแผนระยะยาวถึงฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหกมามามึงคุมมาคุมมามาคุมสภาก็คุมมาเจ็ดเดือนนะมีนาถึงกันยาหกหกไม่ชนะแม้แต่ นัดเดียวแพ้ตลอด แพ้แพ้แพ้ แล้วก็แฟนบอลเกาหลีใต้ก็เริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วว่าอะไรเนี่ยอะไรวะกูให้มาคุมแทนก็แทนที่จะชนะสักนัดก็ไม่ชนะนัดเลยสื่อก็เริ่มถามแฟนบอลก็เริ่มถามว่าจะเอายังไงกับอีตาหัวงอกนี่นะอีเจเก้นเนี่ยอืม ฉลามขาวที่มันก็เริ่มจะแบบประเด็นแนวทางเดิมแต่เริ่มเริ่มชนะเว้ย เริ่มชนะหลังจากนั้นน่ะด้วยแบบเริ่มชนะ ชนะตั้งแต่กันยาหกหกถึงมกราหกเจ็ดอ่ะชนะมาตลอดก่อนที่จะแข่ง asian cup asian cup เนี่ยแข่งเดือนกุมภาใช่ป่ะเออชนะมาตลอดแต่เริ่มเริ่มกลับเข้าเหวอีกครั้งหนึ่งแล้วเริ่มกลับเข้าเหวหลังจากที่แข่งฟุตบอล asian cup เนี่ย นัดแรกเจอกับ ยี่สิบ ยี่สิบมกราคมหกเจ็ดเจอกับจอร์แดนชนะไป สองสอง แล้วก็แฟนบอลก็ไม่ได้ชอบนะชนะไปมันไม่ได้ชนะนี่หว่ามันเสมอไป สองสอง แล้วก็ยี่สิบห้ามกราคมหกเจ็ดลงดวลแข่งกับมาเลเซียเสมอ สามสาม นี่ไงที่เราบอกมาเลเซียเสมอกัน สามสาม ต้องไปบอกว่าใคร ต้องไปดูนั้นที่เกาหลีใต้แข่งกับมาเลเซียนะคือมาเลเซียเล่นแม่งโคตรดีโคตรดีโคตรดีจะบอกว่าเนี่ย ถ้าไทยจะเอาแชมป์ซีเกมให้ได้นะในปีหน้าที่ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมนะ ไปดูการแค่การเล่นของทีมมาเลเซียคือเล่นแม่งวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวคือแม่งกูใส่จัดเต็มกูแพ้กูไม่รู้กูจะแพ้หรือเปล่ากูไม่รู้ ได้ลูกที่สามจนแบบจะครบเก้าสิบนาทีแล้วอ่ะมาเลเซียตีเสมอ เกาหลีใต้ทำให้ตีเสมอกันเป็นสามประตูต่อสามเท่ากัน
และทำให้มาเลเซียมีคะแนนกลับบ้านโดยที่เขาไม่ได้มีผลอะไรแล้วแต่เขามีคะแนนกลับบ้านแล้วเขาก็เล่นกับซาอุใช่ไหมนะต่อมา คือ ถ้าเขาชนะซาอุห้าประตูต่อสามแต่เขาชนะในการดวลจุดโทษนะไม่ได้ชนะในเวลานะจ๊ะเออแล้วก็มาแบบมาแข่งกับจอร์แดนใช่ไหมวันรุ่งขึ้นน่ะที่มีปัญหากันก่อนอ่ะก็แพ้จอร์แดนสองประตูต่อศูนย์ทำให้ตกรอบไม่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็เนี่ยก็เป็นชนวนที่แบบเขามีเรื่องกันแหละในทีมในแคมป์เกาหลีแล้วโอป้า Son Heung-min อ่ะเขาก็ลงใน ไอ จี เขาอ่ะแบบเขาพูดจาดีมากเลยนะเขาบอกว่าเขาเสียใจที่แบบไม่ได้ทำไม่ได้พาทีมแบบไปสู่จุดหมายที่ทุกคนอยากให้มันเป็นเขาอ่ะเป็นกัปตันที่ไม่ดีนักที่ไม่สามารถพาทีมไปสู่ชัยชนะได้ประมาณเนี้ยเขาอ่ะเขาขอโทษนะอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาเสียใจที่แบบวันที่เราแข่งกันเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมแต่บางคนอ่ะเขาก็ต้องกลับลอนดอนแล้วบางคนก็ต้องไปกลับสู่ทีม
และหลังจากนั้นอ่ะ lee kang in อ่ะก็ในลงโพสต์ ไอ จี ของเต็งนะ ไอ จี Story บอกประมาณว่าผม lee kang in นะคะผมขอโทษที่เป็นตัวปัญหาทำให้เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นในแคมป์อะไรประมาณนี้นะแต่ก็ใน ไอ จี ของเขาไม่ได้ลงโพสต์เกี่ยวกับว่าขอโทษโอป้า Son Heung-min นะเอออะไรเงี้ยก็บอกว่าผมจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีต่อไปอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็เราก็เขาก็คงจะกลับไปปรับปรุงลูกทีมของเขาอะไรเนี่ยแล้วก็ Jürgen คล็อปป์เนี่ยหลายๆหลายๆคนในประเทศคนลงขันให้ปลดเขาออกเถอะเพราะว่าถ้าฉีกสัญญาเขาอ่ะจะต้องเสียเงินหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทนะเป็นค่าฉีกสัญญาเพราะสัญญาเขาถึงปีสองพันยี่สิบหกอืมนั่นแหละที่เดี๋ยวเขาอ่ะทีมสมขาวจะเข้ามาประเทศไทยนะมาเตะฟุตบอลโลก